สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะ เราก็จะมาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี แปด มี สี่ มี เก้า มี สอง มี ห้า นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สี่ กับ เจ็ด นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมี สี่ เก้า เจ็ด สี่ นะคะ ส่วนชุดกันจะเป็น สอง ห้า นะคะ แปด เก้า สาม ห้า สี่ สอง นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เลขก็จะน้อยลงนะคะ ตัวที่แอดมิน ให้เบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็ลองเอาไปดูนะคะ เบิ้ล ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก นะคะ ชุดเด่นก็มีให้แค่นี้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า